ครับวันนี้นะฮะวันนี้ผมจะ พาเพื่อนๆนะครับมาร่วมไขปริศนา ตามโพสต์ ในชุมชน YouTube นะครับที่ผมได้ทำ ทำไว้เมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนนะฮะ วันนี้ก็เหมาะกับการ work from home นะฮะก็อยู่บ้านกันไม่ต้องทำอะไรมากเปิด YouTube มาแล้วก็ ดูรถไฟกันให้ตาแฉะกันไปนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีคำถามอะไรถามเข้ามากันบ้างนะฮะ วันนี้มีแค่สองคำถามนะครับก็ถือเป็น อี พี แรกเลยนะเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเขาถามอะไรกันมาบ้าง นะครับคำถามแรกนะครับโดยคุณ เอ็น เอส ซี เค นะครับ ถามว่าแดวูอ้วนกับแดวูผอมต่างกันยังไงครับ อ่าครับคือแดวูอ้วนกับแดวูผอมก็ถือเป็นรถดีเซลราง ที่เป็นแบบว่าเป็นศัพท์ที่คนรถไฟเขาใช้เรียกกันนะ คือจริงๆมีชื่อแค่ว่าเดวูนะฮะแต่ว่า คือด้วยความที่ตัวรถมันมีทั้งสองแบบก็คือแบบแบบอ้วนแล้วก็แบบผอม คือแบบผอมนะฮะแบบผอมคือจะเกิดขึ้นก่อนก็คือเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยในตอนนั้นก็เป็นการนำเข้ารถดีเซลรางมาแทนที่ดีเซลรางรุ่นสปรินเตอร์ที่ได้นำเข้ามาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยการนำเข้ามานั้นมีจำนวน ยี่สิบ คัน โดยเป็นดีเซลรางรุ่น ยี่สิบ แบ่งเป็นรถคันนำที่มีห้องขับ สิบสอง คัน ภายในมีความจุ เจ็ดสิบหก ที่นั่ง ปัจจุบันคือหมายเลข สองห้าหนึ่งสาม ถึง สองห้าสองสี่ แล้วก็รถคันกลาง นะครับ มีจำนวนที่นั่ง แปดสิบ ที่นั่ง ก็คือเป็น รถดีเซลรถดีเซลรางไม่มีห้องขับ รุ่นหมายเลข สองหนึ่งสองหนึ่ง ถึง สองหนึ่งสองแปด นะ แล้วก็ จะมีอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นอ้วนนะครับ รุ่นอ้วนก็คือนำเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยมีจำนวน หกสิบ คัน แบ่งออกเป็นรถคันนำ มีห้องขับ จำนวน ยี่สิบ คันนะครับ แบ่งออกเป็นหมายเลข สองห้าสองห้า ถึง สองห้าสี่สี่ แล้วก็คันกลางอีก สี่สิบ คัน ซึ่งคันกลางนะครับมีความพิเศษตรงที่ว่า มันสามารถเป็นได้ทั้งรถนั่งและรถนอน ในคันเดียวกัน โดยจะเป็นเบาะนั่งได้ถึง แปดสิบ ที่นั่ง และมี เบาะมีมีมีสำหรับที่นอนสูงสุด สี่สิบ ที่นั่งด้วยกัน นะ ซึ่งรถ นอน นะครับ ปัจจุบันก็ถูกแปลงร่างกลายเป็นรถนอนปรับอากาศชั้นสอง หมายเลข หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ ไปแล้ว ปัจจุบันที่ยังมีเป็นดีเซลรางวิ่งได้อยู่ ก็จะมีแค่ รถดีเซลราง ตัวผอมก็คือเป็นคันนำหมายเลข สองห้าหนึ่งสาม ถึง สองห้าสองสี่ แล้วก็คันกลางหมายเลข สองหนึ่งสองหนึ่ง ถึง สองหนึ่งสองแปด แล้วก็จะมีตัวรุ่นอ้วน นะครับ ก็คือหมายเลข สองห้าสองห้า ถึง สองห้าสี่สี่ ที่เป็นคันนำเท่านั้น นะครับ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งคือคันนำของรถอ้วนนะครับ จะมีความจุเพียงแค่ หกสิบสี่ ที่นั่งเท่านั้น ซึ่งในระบบจองตั๋วของการรถไฟเนี่ย ส่วนมากก็จะเปิด อยู่ที่ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า หกสิบสี่ หรือ เจ็ดสิบหก ที่นั่งนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็น หกสิบสี่ ที่นั่ง ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ รู้นะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ คำถามที่สองนะครับ โดยคุณ ปราชญาทิพย์ดวงตา อาจชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ ถามว่าทำไมบ้านเราใช้ราง หนึ่ง เมตรครับ ทั้งๆที่สมัยก่อน สองพันสี่ร้อยหกสิบ ใช้ Standard Gauge มาก่อน นะครับ คือประเด็นที่เราต้องมา เปลี่ยนจาก Standard Gauge มาเป็น Meter Gauge หรือราง หนึ่ง เมตรในปัจจุบันนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกเลยว่าในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้า มันมีทางรถไฟสองสาย มันขึ้นอยู่กับสองกรมรถไฟก็คือกรมรถไฟสายเหนือ ซึ่งใช้ราง Standard Gauge หรือรางขนาดความกว้าง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร แล้วก็กรมรถไฟสายใต้ที่ใช้ขนาดความกว้างทาง หนึ่ง เมตร ซึ่ง เรามาเปลี่ยน เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนจาก Standard Gauge เป็น Meter Gauge จริงๆทั้งหมดทุกสายในช่วงประมาณรัชกาลที่หก โดยในตอนนั้นคือมีจุดประสงค์คือรัชกาลที่หกต้องการที่จะรวบรวมกรมรถไฟทั้งสองกรมให้เข้าด้วยกัน และตอนนั้นก็คือมีการทำแบบทำสัญญาเดินรถระหว่างประเทศไทยกับหัวเมืองฝั่งมาลายู ซึ่งหัวเมืองฝั่งมาลายูใช้ขนาดรางความกว้างทาง หนึ่ง เมตร ตอนนั้นก็เข้ามาทำสัญญา กับกรมรถไฟหลวง แล้วก็ ให้มีการเดินรถโดยขบวนรถระหว่างประเทศขบวนแรกนะครับ ก็คือเป็นขบวนรถ จากกรุงเทพ ปลายทางเมืองไปรหรือปัจจุบันคือเมืองปีนังนั่นเองนะครับ อ่านะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Q and A พบปะประชาชนกับคนรักรถไฟภาคแรกนะครับ ก็สำหรับใครที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ถามกันเข้ามาในคลิปนี้ในช่องคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ อี พี แรกนี้ก็บ๊ายบายครับผม มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจะรอคอมเมนต์จากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ